สวัสดีนะ วันนี้ผมมาเล่น map ที่ชื่อว่า Hyper Shot นะครับ บางคนอาจจะไม่รู้จักนะ แต่ผมจะบอกนะว่ามันเป็น map อะไร มันเป็น map ยิงปืน เอาไว้จัดการ เอาไว้ ปืนที่
สวัสดีทุกคน
ต้องฆ่าคน เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นกันเนาะ
เอา
เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเนาะ เดี๋ยวทุกคนรอเลยนะ รอแป๊บนึงนะ sniper ไม่ ธนูต้องการธนูอื่น
คือคลิปที่หนูทำมันมีแค่ช็อต แล้ววิดีโอเนี่ยเป็นวิดีโอแรก โอ้สรุปก็คือเรานี่วันนี้หนูอัปโหลดวิดีโอลง YouTube แล้ว
จริงเหรอ
แล้ววันนี้อัปโหลดได้ปะ
ลืมอัปโหลดน่ะ
นั่นไปอัปโหลดก่อนไหม
พอดีบาง เล่นแบบ Hyper Shot อยู่น่ะ
โอเคงั้นเล่นต่อเลยโอเคผู้ชมเมื่อกี้เป็นแค่ฉากอะไรสักอย่างโอเคไม่ต้องสนกับการตอนนี้เลยสนกับการเล่นของเขาจริงๆนะ
ไป ตายซะ ไปตายซะอีเด็ก เยี่ยม ได้เวลาค่ะ ไปอยู่ไหน พี่เราไม่ได้อ่านถึงสำหรับการต้องไทย ไปไหน ไอ้ เปิดเสียงวะนะ ได้เวลาออกล่า
อัดคลิปลง YouTube เรียบร้อยแล้ว
โอเคแค่พูดเล่นเนาะทุกคนไม่ได้พูดเสียงแข็งแบบล่อลูก
หนูอัดกับวันนี้
อยู่ไหนนะอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนกันนะอยู่นี่หรือเปล่านะ อยู่นี่หรือเปล่า ไปไหนกันนะ
อ่านนี่
เจอแล้วนั่นไง
นี่มาอ่านนิยายทุกวันเลย
นั่นไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง ตายซะ ตายกันละ อยู่ไหนกันนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า ไป สกัดไป ถ้าไปตายที่ไหนไป ละก่อน เชอปืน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 
มามือหนูเปลี่ยนชื่อช่องได้ปะ มานะเปลี่ยนชื่อช่องได้ปะ
อยู่ไหน
ชื่อช่องมัน
แกอยู่ไหนกัน
คือชื่อช่องมันเป็นบัญชีลับไปเลยอะ
ไม่เป็นไร
ชื่อว่า
แกอยู่ไหนกันหมดไป อยู่นั่นไง
ฮาริสรีวิว ฮาริสรีวิว
อ๋อเออ ได้ ได้ แก จะต้องเดินลง ทั้งหมด
ห้า
ต้องโดนลงทัน อยู่ไหนกัน มา
รีวิว
ไม่
ฮาริสรีวิว อะจึ๊ก ติ๊ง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  ชื่อฮาริสรีวิว ส่วนหน้าปก หนูจะเลือกจากรูปเปล่าของตัวเอง
จะวัดนับ
หน้าปกช่องมันเป็นแบบนี้นะมะ
ไรเฟิล sniper โอเค ตายเวลาตาย พวกแก หน่วยซุ่มยิงมาละ ซุ่มยิง อยู่ไหน อยู่ไหนกันเนี่ย หาไม่เจอ อยู่ไหนกั
นะงั้นหน้าปกช่องเป็นแบบนี้นะ
น ไปไหนกันนะ
มันจะเป็นรูปโปรไฟล์
อยู่แถวนี้หรือเปล่า นั่นไงไป
ติ๊ง เปลี่ยนแล้ว นี่มากลายเป็นเฮลิสรีวิวแล้ว
เล็งหัวคมๆ ตึ้ง โอเค เล็งหัวคมๆเสร็จละ มาเล็งหัวคมๆต่อ อยู่ไหนไง โอ้ยให้เยอะมันเลย น้อยแน่แก ฉัน กอด
โอเค เรามาเริ่มใหม่
แค่ six seven นะ ไอ้เป็น six seven แกตาย สังเกตการเลย แกนะแก แก จะ
การเล่นฮิปโปช็อตกับวันนี้ไม่ควรเสียงดังขนาดนั้นนะ
ไหน แกอยู่ไหน มา ออกมา ไม่งั้นจะเดินไปหาแล้วนะ นั่นไง อยู่ไหนกันนะ นอซุ่มลิง ยิง หัวคมคม สองนัด หัวคมคม โอ้โห รถแยกตลอดเลย
สวัสดีจ้ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่
นั่นไง
Cookie Run Kingdom เราเล่นมานานแล้วแหละ แต่ไม่ได้อัดให้ทุกคนดูเลย
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย ออกมา
เดี๋ยวไปดูกันว่าอาณาจักรเป็นไงเจริญรุ่งเรืองมาก
ออกมา
เอ๊ะรุ่งเรืองสิ
ออกมาเดี๋ยวนี้ ทำไมออกมา
เรามี
อย่าบอกว่าไม่เตือน
มาดินเบาๆหน่อยสิ
โอเค
ตอนนี้เรามี
จะบอกว่าไม่เตือนนะ
Ancient กับทุกตัวแล้ว เหลือ Dark โกโก้ตัวเดียว ส่วนของ Beast เหรอ เราเหลือไซโนเสาร์
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับทุกคน
ไซโนเสาร์โลโก้
ลาก่อน